นะครับผมก็อยู่กับ Minecraft เอาชีวิตรอดอีกแล้วนะทุกคนก็ อยู่กับ EP ที่เท่าไหร่แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะตอนนี้ก็ผมก็ขุด เละครับทุกอย่างเละหมดครับทุกคนก็ได้ชุดเกราะ diamond เต็มตัวตอนนี้ก็เหมือนจะใกล้แตกแล้วนะ อันนี้ของที่เราเตรียมนะครับเราจะไปฆ่า Ender Dragon นะครับทุกคน ว้าวผมเล่นไปโคตรไกลครับทุกคน เราจะไปฆ่า Ender Dragon ผมจะจบเกมแล้วทุกคนผมรีบ <laughs> จบเกมสำหรับผมก็คือผมเลิกเล่นเลยนะทุกคน ก็มันเป็นภารกิจของผมที่ตั้งใจเป้าหมายไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะก็คือการฆ่ามังกรนั่นเองทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับไปนอนที่บ้านก่อน เย้เป็นการครั้งแรกเลยนะทุกคนธนู enchant กากมาก <laughs> enchant กากมากผมเอาแค่ไปยิงแค่นั้นพอ ดาบก็ enchant กากนะครับดูดิ enchant แบบ pickaxe ผมเอาซีทอสไปนะ ขุดแล้วได้เบ็ดบล็อกหญ้าทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรานอน ไปพรุ่งนี้เช้าทุกคน ดูที่ผมจะสู้ไหวป่ะทุกคนมังกร โอเคมาไป เหมือนที่ตรงไปข้างหน้านะครับทุกคน ไหนดูซิ เมื่อกี้เหมือนผมลูกมันแตกอ่ะ <laughs> เอาจะไปแล้วเหลือ12ลูกจะได้ไหมเนี่ย จะลงตรงไปอีกสัก100บล็อกแล้วกัน โยนอีกทีนึงครับทุกคนขออย่าแตกอย่าแตก อย่าโอเคได้อยู่อย่างงี้ทุกคนก็น่าจะตรงไปอีกเยอะเลยทุกคน ไปเราไปฆ่า Ender Dragon กันเถอะไอ้บอสตัวอื่นผมไม่ฆ่าแล้วกัน <laughs> ขี้เกียจเล่นแล้วนะโอ้โห ถือว่าผมเล่นมาไกลอยู่นะทุกคน ผมกะตอนแรกผมเผาบล็อกไอ้พวกนี้ไว้แล้วนะไปเผาไว้เยอะมากกะจะไปทำฟาร์ม monster หน่อยก็กะจะทำฟาร์ม monster เลยทุกคนแต่ตอนนี้ก็จะเอาบล็อกนี้มาต่อแบบพลังพังเสามังกรนะกะจะจบเกมไง แล้วก็น่าจะเดินไปอีกสักหน่อยแล้วกัน โอเคเดี๋ยวเราลองโยนอีกรอบแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวโยนทิ้งสูงนะ โยนไปผมไปทางเดิมอีกแล้วอย่าแตก โอเคไม่แตกนะโอเคอยู่ต้นนั้น ติดการโดดสุดยอด ผมมีเกมอื่นนะครับที่จะต่อแล้วเป็นไงทุกคนแต่ก็ ให้ผมเริ่มเล่นใหม่หรือต่อจากเดิมก็คอมเมนต์ได้นะทุกคนก็เป็นเกมบนคอมเก่านะครับเป็นของคนไทยสร้างนะก็ เกมสารไทยนะครับทุกคน ผมเคยเล่นบนคอมอยู่ตั้งแต่สมัยเด็กน้อยอ่ะทุกคน ตั้งแต่อยู่ประมาณม.2 มั้ง <laughs> ผมเคยเล่นมั้งทุกคน เป็นไงตอนนี้ก็เข้ามามือถือแล้วนะทุกคนก็ สามารถไปโหลดก็ได้นะครับก็เสียตังค์นะทุกคนก็100 กว่าบาทครับทุกคน ก็เป็นเกมของคนไทยเลยนะครับทุกคน ก็เป็นเกมที่ผ่อนคลายสบาย เฮ้ยโหตกสเก็บเลย ไหนดูซิเดี๋ยวเราลองไปโยนอีกลูกสักตรงนั้นนะ ข้อความอันนี้ผมปิดข้อความไม่เป็นมาทุกคนทำไงโหวันอะไรไม่ฝนตกทำแรก แรกสดๆข้อความเข้าแล้วฝนตกเนี่ย ไม่นวงแบบสามพันเท่าหรือเปล่า เฮ้ยโหหายแน่เลยกัน <laughs> หาย ชัดเจนเลยผมแม่ง แบบอะไรก็บอกเนี่ยเฮ้ยโหฟ้าผ่าอีก อันนี้มันวันอาถรรพ์หรืออะไรวะ <laughs> เป็นแม่ ลูกอะไรก็หาย หายไปจริงด้วย โอ้โหแล้วฝนก็ตก เหมือนไม่อยากให้ผมจบเกมอ่ะทำตรงๆเลย โอ้โหมันมีตีอีกนะนี่มันตอนเช้านะเพื่อน skeleton ก็อยู่โอ้โหอะไรวะนะซอมบี้ก็มี นี่มันสุดยอดวันเรื่องตัว โหฟ้าผ่าป่าไหม้บ้างนะเฮ้ย สิ ลองโยนอีกสักทีนึงเฮ้ย creeper โอ้โห creeper ยังมีอ่ะทุกคน ชุดเกราะผมกันระเบิดมาเยอะครับทุกคนไม่ต้องกลัว โอ้แต่ฟ้าผ่ามันแหลกกว่าทุกคนฝนมันตกอ่ะ โยน โอ้โหยังตรงอยู่เลยนะ เฮ้ยแล้วลูกผมหายเพื่อน โอ้โหเรียบร้อยไปนะ โอ้โหยังอยู่ยังอยู่ทุกคน ตรงไป หุ้ยหมู่บ้านล้างว่ะทุกคน <coughs> ล้างสะอาด <coughs> อะไรติดคอ ล้างสะอาดเลยนะ โอเคโอเคไปดีกว่า โหเละมากครับหมู่บ้านนี้ <laughs> ผมโดนหนาม skeleton สู้กับหมานะ เรียบร้อย skeleton ไปแล้วเฮ้ยทุกคนผมมีกระดูกอยู่วะ เอาน้องหมาช่วยข้ามก่อนมี2อันพอไหมเนี่ย ไม่ได้เลย ไปเดินทางต่อดีกว่า ปล่อยไปแล้วกันโหขี้เกียจตีละ มันก็ยิงจังแล้วนะยิงเก่งแล้วอ่ะ อีกลูก โอ้โหตรงไม่หยุดเลยว่ะ อย่าแตก โอเค ไปครับไปต่อยาวๆ ออกจากเขตนั้นแล้วลื่นเราเดิมเยอะ น่าจะอยู่บนภูเขานี้ก็ได้มั้ง โอเค skeleton อีกแล้วร้อยฝนมันตกซอมบี้มันไม่ตายกันใช่ไหมเนี่ย คือตอนนี้มันตอนมืดว่าผมก็นอนไปนะ ไม่น่ามันน่าจะตอนเช้าแหละโอ้โหแต่ เกิดซะเยอะเชียว โอ้แหลกว่ะ โอ้โหก็ตีกันจังเลยเนาะโอ้โหแตกด้วย โอเคทุกคนแล้วผมว่า ผมไม่นี่กันนะ ออกเดินทางคนเดียวกันเถอะตอนเนี้ยฝนก็ตกแหลกก็แหลกตอนนี้ โอเคครับ มา แป๊บเดียวนั้นทุกคนก็มาเจอกับหมู่บ้านนี้นะก็มีพวกต้นไผ่ด้วยเห็นไหมทุกคน ก็รู้สึกเหมือนหมู่บ้านนี้จะมีที่สู้มังกรใต้ล่างอ่ะทุกคนมันนำผมมาใต้ล่างเนี้ยไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคเราก็ขุดลงไปเลยครับทุกคน ขุดไป2ช่องนะครับกันโดนลาวาแล้วกัน ผมก็นอนแล้วด้วยนอนจากหมู่บ้านนี้แหละทุกคนฝนหยุดพอดี อันนี้ของเต็มนะครับไม่เป็นไร ผมว่าต้องกลับไปเอาไอ้ลูก Ender เพิ่มแน่นอนเลยทีนี้ ไม่น่าจะพอแล้วมั้งเนี่ย เหลือแค่8ลูกเองทุกคน นี่ไงเจอแล้วทุกคน ว้าวสุดท้ายผมมาถึงที่นี่ ยอดผมไม่เคยมาแบบเล่นเอาชีวิตรอดแล้วมานะทุกคนมาแต่แบบโหมดสร้างสรรค์นะ ทำไมต้องเป็นแบบนั้นล่ะขอเจอแบบไวๆอะคลิปสั้นๆ โอเคมีทางลงนะทุกคน โอ้โหเจอไวเจ๊ <laughs> อะไรจะขนาดนั้นมันดวงผม แต่จริงมันจะมีพวกตู้ห้องสมุดโอ้โหขาดทุกอัน โอเคทุกคนแล้วผมกลับมาเอาสักแป๊บนึงนะ แล้วผมกลับไปเอาไอเนี้ย ผมมีแท่งไฟอยู่แล้วไงขาด Enderman เดี๋ยวเราไปหาค่า Enderman นะครับผม โอเคทุกคนตอนนี้ผมได้มาทั้งหมด14ลูกนะ โอเคครับวางทุกมุมเลยทุกคน เราจะจบซีซั่นกันแล้วแล้วผมขอวางเตียงที่นี่ไว้สักอันไอ้นี่แกไอ้หนอนแมลง เดี๋ยวเราผมว่าผมพุดไอ้นี่ spawner มันออกเลยแล้วกัน โอเค วางที่นอนไว้นี่ทุกคนนอน safe กันตายนั่นเองไป เข้าสู่โลก ว้าว เป็นครั้งแรกที่มาเยือนสู่อ้าวโอ้โหแล้วก็ bug แล้ว ไหนสิ หลอดบอสยังไม่ขึ้นนะทุกคน เดี๋ยวเราบอกนะผมลงมาลึกเกินเนี่ยทำไมมันเกิดลึกจังเลยล่ะ โอเคเหมือนเห็นหมดแล้ว ตัวลูกธนูแล้วผมเอามาแค่ชุดเดียวเลยนะ โอ้ทุกคน ยอดที่นี่มัน โอเคเดี๋ยวเราวางถังน้ำไว้ซะหน่อย ของไหนไม่จำเป็นเราก็เก็บไว้ในตัวก่อน ไม่ใช่มังกรมังควิดนะเฮ้ยอย่าเย็นนะ เราจะเทน้ำให้ทั่วนะครับ การตกจากที่สูงนะ แล้วก็กันจาก Enderman นั่นแหละด้วย โอเค หลอดบอสมังกรขึ้นแล้วทุกคน โอเคครับ แล้วผมเอาน้ำเพิ่มก่อน ไม่นั้นเราตายแน่ๆ โอ้ทุกคน ผมลืมเอาแอปเปิลทองชาร์จมาว่ะ ที่บ้านเรามีนะเว้ยทุกคน หนึ่งลูกลอยได้จาก spawner มั้ง เออ น่าใช่ แต่ผมไม่ได้มา อู้เสียดายว่ะ อย่างแรกนะครับ เราต้องทำลายเสามันก่อนนะ ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เราเทน้ำไปก่อน มี Enderman โดนน้ำซะด้วย โอเค แล้วผมวางอีกสักหน่อยแล้วกัน อ่ะ โน ดูความแม่นของผมครับทุกคน ตุ้งไปไง เม็ดเดียว โดนแล้วเนี่ย มังกรขิดหรือเปล่า ผมก็ไม่เคยมองหน้า Enderman นะ โอเค อันนี้พังหนึ่ง ย้อยย้อย ไม่โดนแน่ชาตินี้ <laughs> หมดแน่นอนกระสุน แต่อีกหนึ่ง เหมือนแรกผมจะพุกนะทุกคน โอ้ผมไม่มองหน้ามันอีกแกอะไรจังเลยเลย Enderman เอ้ย อยู่ไหนนะ อยากมาก็มา มาเต็มที่ อ่ะ มาเลย มึงก็เข้ามา อุ้ยอุ้ยมังกรควิดผม Enderman นี่มันป่วนจริงๆนะ โอเค ผมเอาอันนี้ออกก่อน โอ้ผมยิงไม่โดนแล้วทุกคน ผมต่อบล็อกขึ้นมาเลยดีกว่า ตีคุยแก้วเหรอ โอ้ย อะไรวะหน้า อะไรของมึงจังเลย เอาน้ำก่อนทุกคนกัน save ดิว save ไว้ก่อน ผมเกลียด Enderman มากกว่ามังกรเลยนะตอนนี้ โอ้โห โอ้โห ผมโดนอะไรวะ เออ หลอนแล้วกูอะ อย่ามองหน้ามันเลยเพื่อน พวกนี้ไม่ชอบหาเรื่องไง แล้วน้ำ infinity เราอยู่ไหนวะนะ เอาแล้วไง กูไหนของกูเนี่ย นู่นเนี่ย โอ้โห อยู่ไกลซะด้วย ตักมาทุกคน เวลาแบบมันจะตีเราตก เฮ้ย โอ้โห อยู่ดีก็มุดหัวมาเลย มึงเหี้ย เฮ้ยน่าผมก็ชอบลืมไปมองมันจังเลย ตายปะ นั่นผมจะยิงโดนไหม ยิงตุ้มๆไป ฝีมือนี่มันอะไรกัน โดนเฉย อ้อย โอ้ยทุกคนครึ่งรอด ผมจะปีนขึ้นนี้แล้วกัน ต่อขึ้นไปเลย ใจมันร้อนแดงดั่งไฟน้องท่านจะเอาแอปเปิลทองชาร์จนะถ้ามาทุกคนสบายเบือ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่ยาวพิเศษนะครับทุกคน มา ผมกันด้วยกันทุกคนเราล่วง โอเค ผมวางน้ำไปแล้วโอเคโดลง ก็จะเหลืออันที่มีกรง โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ต่อกันไปเลยอย่าไปสนใจครับตอนนี้ โอ้ยโอ้โห วางน้ำอีกสักถังการเซฟไปด้วยกัน โอ้โหทุกคนโอ้ผมน่าจะเอาแอปเปิลทองมาว่ะ เสียดาย อุ้ยลูกพลังมันอีกแก เหมือนผมมันมองไม่เห็นลูกพลังนั่นอ่ะอุ้ยจะตายแล้วใจเย็น โอ้ยโอ้โหเลือดเหลือหน่อยเดียว ไม่นะ เฮ้ยตอนนั้นแหละมังกรกำลังนั่นอยู่ ตีน้ำตีน้ำไหม โอ้โหแล้วน้ำไหลแค่นั้น เอาบล็อกมาสิบล็อกเยอะๆหน่อย เอาแค่โอ้พิษเรียบร้อยไปเนี่ยเรียบร้อยไปเนี่ยโอ้โหเลือดเดียวเดียว มันมองไม่เห็นพิษมันว่ะทุกคนไม่รู้เป็นไรอ่ะ มันยิงพิษเต็มที่แล้วเรามองไม่เห็นพิษเลยนะ มันผมปรับภาพอะไรแล้วมันกากเกินได้ไงวะ เราต้องตีอันที่เป็นกรงก่อนนะครับทุกคน จำไม่เลยมังกร ตอนไป ยังไม่ถึงอ่ะ โอเค ทุบไป โอเคแตงหนึ่ง ลงครับแล้วมันยิงเราล่วง อันไหนที่มีกรง เฮ้ยมันเหลือไม่กี่อันแล้วทุกคน อันนี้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  Enderman โอ้ แม่ง เราเคยเกือบตายนะทุกคนเลือดเหลือเสี้ยวเดียวอะ ต่อกันไปเลย ถ้าไม่เห็นพลังของมันเราน่าจะเล่นง่ายกว่านี้นะ ทุบด้วย โอเคเหลืออย่าง โอ้โหลงไม่ตก <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย โดนอะไรวะเนี่ย โอ้โหเมื่อกี้ มองไม่เห็นน้ำมันเหลือกี่อันแล้วเสาทุกคน เอาแก้มึง เราไม่ได้เอาโล่มาด้วย เทน้ำก่อนเลยอย่างเงี้ย เดี๋ยวเข้ามานะเฮ้ย ขอฮิวเลือดสักหน่อยดีโห ผมเกลียด Enderman ว่ะ อยู่ไหนมันมาแล้วใช่ไหม อย่าบอกไม่มา มึงนะมึงนะ อะไรอะ มาไหนอีกอะ ไอ้คนตีนจริงๆ มึงโหดกับมังกรอีกแล้วมั่ง อย่ามองอย่ามองมัน อย่ามอง กูเหลือเสาเดียวน่าจะเสานั้นอะ มองไม่เห็นนะ เราหามุมยิงซะหน่อยซิ นี่น่าจะเหลือเสานี้ผมเห็นเส้นอยู่ เสานั้นสูงมากนะทุกคน อยู่ดีแวบมาก็ตกใจดิ น้ำอยู่ตรงไหนวะเนี่ยโอเค น่าจะเป็นเสาสุดท้ายถ้าเราฆ่าถ้าเสานี้ได้ก็ มีโอกาส ต่อขึ้นไปต่อขึ้นไปมังกรจะพึ่งอย่าพึ่ง ถ้าเราเป็นทองชาร์จมานะผมบอกเลยมังกรไม่มีที่ยืนอะ โกงมากนะไอ้เป็นทองชาร์จเลย ดึงปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะ โอเคสำเร็จ ทุบดิทุบ อยู่ตรงนี้ด้วย โอเคเสร็จ เจอกูแน่ โอเคตอนนี้เสามันน่าจะถูกพังหมดแล้วทุกคน รอมังกรมาลงมาจอดนะ มังกรอยู่ไหนตอนนี้อ๋อมีอีกเสานึง ผมไม่หลอนแล้วมันชอบมีอะไรสะกิดวะ เสานั้นเสาเดียวเหรอ โอ้เสานี้ไม่มีน้ำด้วย ผมต้องเสี่ยงว่ะ ต่อเลยแล้วกัน ไหนเรามีที่เซฟอยู่ใกล้ๆนี้ บล็อกพอไหมเนี่ย บล็อกไม่พอด้วยโอ้เรียบร้อยทีนี้ตายแน่นอน โอ้โหน้ำก็ไม่มี ผมประมาทเกินไปว่ะเรากลับเข้าไปทุกคนไม่เป็นไรไม่เป็นไรผม save ไว้ที่นี่ดีนะเรา save ไว้ใกล้ๆอ่ะ ทำไปเสียบแสบ ผมลืมไปผม <laughs> กันไว้นะครับแบบปรับของไม่ตกอ่ะ ขอไปนะครับทุกคนที่ปรับของไม่ตกนะ มันปรับแค่อันเนี้ยครั้งเดียวทุกคน ไงผมก็รู้มันจะจบเกมแล้วไง ให้มันจบไปไง รีบ น้ำไม่ต้องเอาใหม่อะเมื่อกี้ถ้าบล็อกมันไม่หมดมันก็น่าจะได้อยู่เมื่อกี้มังกรขิดสะล่วงเลย มึงนะมึงนะว่ามึงก็ตีกูจังเลย เกลียดมึง ไปไหนเรื่องมึงเอ้ยไป เมื่อกี้เราประมาทไปหน่อยเอาบล็อกมาน้อยเกินนะเมื่อกี้ ถ้าเราไม่เอาบล็อกไปน้อยเกินเมื่อกี้มันน่าจะ มังกรผิดอีกแล้ว มันสูงจังวะเสาเนี่ย อุ้ยมันมีอีกหลายเสาเลยนี่หว่าเฮ้ย โอ้เกือบ ดีนะดีนะ เรียบร้อยไม่ตายไม่รู้ไงอะไร <laughs> โอ้โหสตาร์กี่รอบวะเนี่ย เมื่อกี้มันมีเสาอยู่ข้างๆมันอยู่นะผมน่าจะน้ำมาทีนะแต่ไม่เป็นไรครับเราคนจริง โอเคตายก็ไปใหม่ครับดูที่ผมจะตายกี่รอบตายไป2แล้วด้วย2แล้ว2แล้ว ตักน้ำไปก็จบแล้วไหมน้ำอยู่แค่ตรงเนี้ย เจอกูฟันซะหน่อยดิฟันมันซะหน่อยดิทุกคน เฮ้ย Enderman <laughs> กูจะตีมัน Enderman มันไปมองมึงตอนไหนเฮ้ย ไม่ตีเสาละอะ โดดฟัน โดดฟัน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  ครึ่งหลอดสิ เราแต่มีเสานั้นฮิวเลือดอะ ไปเลย โดดต่อ ไปเราจะปิดเกม ไปเรื่อยมันจะกลับมาเต็ม นี่เราเสียเปรียบเลยเรามองไม่เห็นคลื่นพลังที่มันปล่อยออกมาเป็นพิษอะ น้ำลายมันแล้วมั้ง เดี๋ยวซี่หมดยัง เหลือเสาข้างๆด้วย อย่าตก โอเคมึงเสร็จกูรอบเนี้ย ขอ Enderman อย่ายุ่ง เอาแกมึงอีกแกสองตัวเลยโอ้โห โอ้โหมึงมาเพิ่มนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเมื่อกี้มันผมจะเห็นคลื่นพลังมันแป๊บนึงว่ะ Enderman มึงก็กวนกูจังเลยนะ โอเคทุกคนตอนนี้มันจอด อยู่มันจอดอยู่ ฟันฟันฟันขามัน ฟันฟันฟันครึ่งหลอดครึ่งหลอด เฮ้ยครึ่งหลอดไปดิ ยิงลูกสุ่มไป โดนด้วย อุ้ยโอ้โหปล่อยพิษใส่กูด้วยเฮ้ย ยิง ยิงไปไงก็ใช้คุ้มตาครับสุดมา มึงจอดรอบนี้มึงเสร็จ ต้องมาตีทางข้างหลังมันนะทุกคน โดตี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  โดตีโดตี โอ้ยเกือบแล้วมึง ว้าว ผิดไหมอะ ลงมาตีมึงลงมาตีแน่จริงอะฮึบเป็นไงฮะคิดสังเกต บินอยู่ได้ โดนด้วยเป็นไง คนมันแม่นนะครับ อุ้ยโดนเฉย <laughs> ยิงมั่วๆแล้วตอนนี้ จบแน่นอน มึงจบแล้วตอนนี้ โอเค สักทีไปแคปหน้าจอสักหนึ่งครั้ง อันนี้มันเปิดเสียงเตือน โอเคโอ้ยมึงก็ตีกูจังเลยนะ Enderman อ้าวมึงจบแล้วเฮ้ยมึงไม่มีหัวหน้ามึงละ มาดิกูอยากสู้มึงมานานแล้วกูตีจริงๆเลยพวกมึงเนี่ย เป็นอะไรจังเลยล่ะเฮ้ย ตายไปอะ ดูที่เกาะหูเกาะเกือบแตก โอเคก็สำหรับเกมนี้ผมก็ทำ achievement ผ่านแล้วจบเกมกันทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับตามชมคลิปนี้นะครับสำหรับเกม Minecraft ด้วยนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ